หล่อเกาหลีมากๆเลยนะครับนนกุลอัพรูปลง IG ซึ่งโพสต์นี้ของเจ้าตัวเนี่ยเรียกได้ว่าหล่อแบบเกาหลีสุดๆสำหรับโพสต์นี้ของหนุ่มหน้าตี๋ท่านนี้นะครับอัพรูปลง IG จำนวน 2 รูปภาพด้วยกัน ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเจ้าตัวยังให้แคปชั่นโพสต์นี้ของตัวเองเป็นอีโมจิน่ารักน่ารักหนึ่งตัวด้วยในส่วนของคอมเมนต์นะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าหนุ่มหน้าตี๋ท่านนี้เนี่ยน่ารักตะมุตะมิขนาดนี้เนี่ยก็มีชาวเน็ตรวมถึงเพื่อนในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยไม่ว่าจะเป็นหนุ่มไม้พิรัตหรือก๊อฟไม้ในตำนานก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยทำไมต้องหล่อขนาดนี้กินอะไรเข้าไปบอกกันบ้างดิและยังมีชาวเน็ตมากมายเลยนะครับเข้ามาคอมเมนต์ว่าอะไรอะไรก็ดีไปหมดเลยเกิดมาเป็นคนหล่อแถมยังมีแฟนสวยมากช่างเหมาะสมเหมือนกันจริงๆแฟนใครหล่อจังโอ้โหนี่แหละนี่แหละหล่อแบบขอกรีดร้องและนอกจากนั้นนะครับยังมีชาวเน็ตมากมายเลยเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยครับแต่เอาจริงๆเลยนะครับโพสต์นี้ของหนุ่มหน้าตี๋ท่านนี้เนี่ยก็คือหล่อจริงๆอันนี้แบบหล่อไม่รู้จะพูดไงเหมือนกันนะ